แย่งซีนกู สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาอยู่กับ พี่ชาย <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาอยู่กับเอ่อคุณไมค์คนเดิมนะคะ ไมค์คนเดิมนะคะ ซึ่งไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วเราเราก็จะลองลงคลิปสักประมาณสองสามคลิปดู ถ้าคลิปมันไม่ไวรัลเราก็จะเลิกลงตลอดกาลและตลอดไปเพราะเราขี้เกียจลง นี่คือคลิปที่แบบอัดไอไอคลิปเปิดเนี่ยมันเป็นคลิปอัดตอนกลางๆที่เราอัดนะคะ เพราะว่าเราลืมลืมสวัสดีนะคะ แล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขอขอโทษที่ขัดจังหวะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ เอ่อ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม mm2 กันนะคะ รอตานี้จบก่อน อุ้ยเก่งมากงับตัวเอง เอ่อ ในแชทมันเกิดอะไรขึ้นวะ เอ่อ โอเค ก็เกิดศึกนะครับ กดเกิดศึก loser loser โอ้แปลไม่ออก เศร้า อย่า yeah <laughs> หนูเกลียดการเป็นผู้บริสุทธิ์ อุ้ย เอ่อ อุ้ย อุ้ย พี่ชาย ว้าเอาพี่ซันต้าสู้ๆ เอาผมว่าซันต้าตายแล้ววะ อ๋อไม่ไม่ไม่ยัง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  อยู่ไหนวะหายใจพี่ซานต้า ผมรู้แล้วทำไมพี่ถึงได้ฉายาว่า loser เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย ตายคนหนึ่งแหกปากอย่าง perfect ตึงๆค่ะ ย่าเก่งมากลูก โอ๊ย ไม่ดี ว้าย นี่คือตบมือเลยนะครับ อุ้ยอุ้ย ผมว่าเสาไฟฟ้าหน้าบ้านผมหายไปอันนึงอะ <laughs> โอเคมา เย้ เอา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 คัด โอ้ย ได้ยินแล้วท้อเลย นายอำเภอ นายอำเภอยิงมั่ว เขามือป่ะน่ะ บอกว่าเขามือ หรือเขาไม่ใช่ murder วะ พี่ชัย มาเงื้อ ผมกลัวเขา นั่นเสาไฟฟ้า แล้วก็พี่ซันต้า พี่ซันต้า พี่ ซัดแปลกๆนะเนี่ยเรา ซัด กูว่าซัด กูว่าชัดเจน กูว่าใช่ กูว่าใช่ พี่ซันต้า เออ เมื่อกี้โปใช่ไหมนั่นอะ โอ้ยเต้นใหม่วะ เฮ้ย มือเปล่าเราอะ murder เปล่าเราอะ บักห้านี่แม่โปนี่ โอ้เอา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 นั่นไงว่าละ เอาเอาเอาเข้าไปครับพี่ซันต้าเอาพี่ซันต้าสู้ๆแนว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 มันเล็งกู ว้าย เอาเอาเข้าไปเอาเอาโอ้ รั่ว เอ้า ซันต้าตายท่าสวยมาก โอ้โห พลังแห่งการแหลก ความแหลกนะครับ แหลกจริง ไม่จริงจังนะครับ ปะโท แหลก โอ้โห โอ้โห อีหนู อีหนูลูก อ่ะครับ เอ้า เขาตายได้ไง โปรเหรอ หรืออะไร ฮะ ฮะ เอ้า ไม่ดี ไม่ดีเลยค่ะ ไม่ดีนะครับ ไม่ดี เอ๊ะ อืม murder หน้าแตกเลยนะครับ <laughs> ก็ ครับ ก็ Yeah. <laughs> ว้าย ตาเห็นตก เอาว่ะ ตานี้ตึง ตึงไหม ปกติสถานที่เกิดเหตุจะอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ นั่นไงว่าละ พี่ซันต้าเป็นซะด้วย เอาเอาเข้าไป เอา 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 เรียบร้อย และ อ่า ผมว่าผมไม่รอด ผม ผมน่าจะเป็นรายต่อไป เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอิ่ม ผมว่าผมซ่อนตรงนี้ดีกว่า ไม่ดีกว่า <laughs> เฮ้ย อ้า
That's quite big.
ฮิตบ็อกส้นตีน อ่าเอาเข้าไปนะครับ สู้ๆเอาสู้เอา สู้ไม่สู้ไม่รู้ ไอ้นี่โปรครับ รายงานด่วนๆ คือระหว่างตอนที่เรากำลังตัดอยู่เนี่ย คือเราขอโทษด้วยนะคะ ที่จริงแล้วคลิปมันมียาวกว่านี้อีก แต่ว่าคือพวกคุณดูสิ รอแป๊บ มันเป็นคลิปที่ไม่มีเสียง เพราะเหตุผลอะไรไม่รู้นะคะ ซึ่งเราเสียดายมาก เพราะว่าเราได้เป็นฆาตกรในคลิปด้วย ซึ่งเราคงไม่ได้เอาออกไปโชว์ผู้คนคนอื่นนะคะ ที่โคตรเศร้าเลยนะคะ โคตรเศร้าเลย เศร้ามาก บ๊ายบาย ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อื้อ